โอ้ยสวัสดีจ้าพี่น้อง
วัดดีพ่อใหญ่อ่ะ
<laughs> สวัสดีผู้ใดวะสั่นสวัสดีค่ะ มาเมืองมื้อนี้ ได้เมนู ต้มสุกี้พี่น้อง ขอบพระคุณสำหรับค่าสุกี้วันนี้เนาะจากพี่สาวเนี่ย
ได้
ส่วน ตาน้องไม้ตักไปให้แล้วคือกำลังยืนซิมอยู่พี่น้อง กำลังยืนซิม
ยืนซิม
อืมนี่ กะสิมีลูกชิ้นมีหมูนี่ล่ะพี่น้อง
พ่อพ่อยังตักไม่เดี๋ยวบอก
แม่น มีลูกชิ้นมีหมูมีเส้นมีผัก ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นหมูกระทะมันแบบมัน
มันมันมันโดน
มันโดนแล้ววันนี้น้องบีต้องต้มออกไปให้แม่ก็พออีกก็เลยเฮ็ดเป็นสุกี้เที่ยเดียวไปเลย แม่เจ้าเฮ็ดอันนั้นมันเหี่ยมาล่ะ ตักให้ย่าเนี่ยลูก
เอาหยัง
เอาหยัง
เนื้อ
เนื้อ
เนื้อ เนื้อ
พี่เนื้ออยู่ทางพี่ กะสิมีเขาต้มใส่หม้อหม้อซึ่งไหมพี่น้อง
ต้มใส่หยังต้มใส่หม้อ
เต็มหม้อเลยเออ
ได้แล้วล่ะ
ทั้งเส้นอีกถุงหนึ่งน้องบีใส่เส้นไปถุงหนึ่ง แบบคันบ่พอก็เติมไปเรื่อยๆคันบ่อิ่มก็ตักเอาตักเอาเลย
เติมไปเรื่อยๆ
นี่
นี่ นี่หรือเปล่า
เพราะว่าเทิงคันเฮ็ดหมูกระทะตาเราก็กินนำบ่เป็นพี่น้องเพราะว่าตาเราเราบ่ค่อยกินคันเป็นหมูกระทะเราคีบบ่บ่ถนัดก็เลยเฮ็ดเป็นต้มก็เลยตักให้ผู้ละถ้วยเอาเลยเนาะ น้องพิมพ์ไปนั่งดีๆลูกเออซ้ำมันเห็นบ่แอวต่ำมันนั่นเจ็บบ่บานนี่ แอวต่ำเตียง ย่างหนาย่างหลังหลาย อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้ม
เอา
เป็นน้ำจิ้ม
ที่น้ำแกง
ฮะ
ที่น้ำจิ้ม
เอออย่างนี้แต่ว่าพี่น้ำแกง
เออ
โอ้ยพ่อใหญ่เราก็นั่งกิน บ่พ่อมาตักใหม่เด้อ ให้น้องไม้ตักไปให้ เฮ็ดจังซี่มันก็แฮ่งกินง่ายพี่น้องคันเฮ็ดเป็นหมูกระทะตาเราก็บ่ถนัดแหม แล้วคีบบ่ค่อยถนัดแล้วพ่อพ่อน้องบีก็บ่ค่อยอันนี้เนาะก็เลยเฮ็ดเป็นต้มสุกี้แต่ว่าน้องบีแบ่งไปแล้ว ใส่หม้อไปแล้ว เพิ่งกลับเข้ามาเข้ามาพอดีน้องไม้เลิกเรียกก็เลยตักมาให้หาให้สองเฒ่ากินเลย มันสิค่ำ
กินไปเรื่อยๆ
ฝ้าวเข้ามานึกว่าเป็นตาบ่ได้มาก็เลยฝ้าวเข้ามาซะก่อน ย่านยายบ่มีหมู่เอาแนวกินไปส่งแม่ก็พอ นี่ กินไปเรื่อยๆน้ำจิ้มใส่ไปเลยลูกแล้วฝาหม้อปิดไว้นำแมงวันสิลง ตักเอาเลยคันบ่อิ่มตัก
จักก็หน่อยแน่
บ่มันสิเติมเรื่อยๆ
ฮะ
เดี๋ยวก็ตักใส่อีก น้องบีสิหาหม่องตั้งขากล้องไหมมันตั้งบ่ได้ว่าสิไปนั่งกินอยู่เดี๋ยว นี่
มันยังบ่เบิด
ฮะ เอาถุงมาใส่ ต้มใส่หม้อเอาพี่น้อง คันถ้าแบบพี่น้องมีหม้อไฟ หม้อหม้อดินกะกะมาเฮ็ดให้ใหม่ๆร้อนๆกินก็ได้ แต่ว่านี่เราก็เฮ็ดแบบคือว่าเนาะมันต้องใช้ความเร็วคันเราสิมาย่างก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันแฮ่งนานได้กิน เพราะว่าน้องบีก็ซั่วสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้ว เที่ยเป็นฟ้าเป็นฝนคือมื้อนั้นอีกเห็นบ่เทิงเทิงกินเทิงเกือบเก็บของน่ะ เทิงมันจะได้กินง่ายต่อตาแล้วก็พ่อน้องบีก็สิได้กินง่าย จักหน่อยจั่งสิไปกิน น้องพิมพ์ขึ้นไปเทิง เดี๋ยวไปนั่งเทิงแม่สิเอากล้องไปตั้งทางนี้ มาเดี๋ยวน้องบีไปตักกินก่อนพี่น้องว่าเป็นหยังได้น้องบีทิกหาหม่องตั้งกล้องสิไปกินคือกัน ไป สวัสดีกันอีกรอบพี่น้อง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มบ้านไส้ขาว โอเค
เอาให้ไหม
ป่ามีอยู่ได้ไหมมันมันมีป่าอยู่
คนถึงนู้นอ่ะ
มันมันมีเนื้อป่าอยู่ดิ เห็นปะ ตักเอาเลยลูก
ปากซี่เหมือนมัน
อืมอยากจิ้มกับตัก
กินน้ำจิ้ม
มันบ่พาหักบ่นี่ ฮะ บ่หักบ่ โยกเยกโยกเยก
แล้วสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เป็นหยัง
โอ้โห
เป็นน้ำจิ้ม ตะเคียบตะเคียบ
ปลาหมึก
ไปรับน้องพิมพ์มาน้องบีกะซื้อออกมาเลย มันขึ้นยามฝนห่ำ
มาซื้ออยู่ใส่
ฮะอันหมูแม่มาซื้อปานไส้ขาวย่ายังกินได้อันพวกลูกชิ้นพวกปลาหมึกพวกนี้ซื้อในตลาด อร่อย
มาเอาเนี่ย
หืม
มาต้มที่เบิดแล้ว
ต้มเลย
จ๊ะ แล้วเนี่ย
อืม
แต่ก็ต้องกินน้ำจิ้มขึ้นน้ำซุปคุณพอดี
เนี่ยใส่ข้าวน้อยอีกมันมันซุปมัน ตาเขาอีก ฮะ ตาเขาอีก
ข้าว พันมือ พันมือ ไม่เช้าอ่ะ
แม่จ๋าอยู่นะ
ไม่ใจน่ะ
อืม
เอามือเหนือมากเลยถ้ามีเรื่องกับมีกระบอกนะ
เอาหูแซ่บแบบบอก
สำลัก
มาตาก่อนเลยลูก มาทางนี้ก็ได้มาหมด จะคนเพื่อน ฮะ
เดี๋ยวจะที่
เจ็ด หืม ตัวหูด้วยนะ
ขออีกขออีก
ตาก่อนเลย
ค่ะ อาเสร็จ แต่เสียง เขาจับคนนี้เนี่ย
เราจะเกียบ
เอาตัวจับเอาตัวจับไป
ตะเกียบตักแน่ อืมล็อกเลย
เขามักกินเสร็จ มัน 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 มัน
ปลาปลายังก่อนปลาดอลลี่
ปลาชะโด
แม่ว่าปลาดอลลี่ลูกว่าปลาชะโดพี่น้อง
ปลาโดนดีใช่ไหม
เลยก็เลยที่สาม บาดูเป็นอย่างก็เลยที่สาม
ถามครูว่า ครูบอกว่าครูบริเป็นคนตัดสินแล้วเราว่าบอกว่าเราตัดสินจาก อีหยังอ่ะ เขาเอิ้นว่าอีหยัง
ปลายัง
ความหมายของพระ มันเกี่ยวของโลก
คิดคิดให้แม่นะ มาแซ่บๆน้องกันพี่น้อง นี่ค่ะพี่ละ
แปด
สำหรับมื้อนี้น้องบีกะ มากินต้มสุกี้น้ำกันขอบพระคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะขอบคุณสำหรับค่าสุกี้พี่น้องไปก่อนกราบสวัสดีจ้า